สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้จะรีวิวรถ Honda City นะครับ ตัวนี้เป็นตัว i-VTEC นะครับ เป็น ปี 2010 นะครับ ตัวนี้เป็น City นี่มันยังไม่มีฉายานะครับ ก็เรียกรวมๆว่าเป็นตัว i-VTEC ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งช่าง <laughs> พวกเต็นท์รถก็คงจะตั้งฉายาให้นะครับ รถรุ่นนี้ City รุ่นนี้นะครับ ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงมากนะครับ มันค่อนข้างจะรูปลักษณ์ไปในทางทันสมัยเลยนะครับ ยังไม่ตกรุ่นนะฮะถึงรถจะอายุหลายปีแล้วนะครับ หลายปีแล้วก็เกือบเกือบ10 ปีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็ยังได้รับความนิยมสูงอยู่นะครับ ราคาก็แทบไม่ตกเลยนะครับ มาดูภายนอกก่อนนะครับ ตัวที่เรารีวิวอยู่ให้ดูนี้นะครับ ก็ เป็นตัวเรียกว่าตัวท็อปนะฮะตัวท็อปคือตัว SV นะฮะตัว SV ที่มีอยู่ตอนนี้เป็นตัว SV นะฮะ ปกติ City ฮะรุ่นก่อนนะฮะรุ่นก่อน มันจะเป็น เรียกว่าไงมันจะเป็นตัวท็อปมันจะเป็นตัว EV นะฮะตัว EV ไล่รุ่นให้ฟังดีไหมเนี่ย <laughs> เพราะจริงๆรุ่นมันค่อนข้างซับซ้อนเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าไอ้รุ่น ของรถ Honda เนาะ City รุ่นเก่าๆนะฮะจะไล่ให้ดูก็คือมีรุ่น S นะฮะรุ่น S รุ่น V นะฮะมีรุ่น S รุ่น V รุ่น V ก็คือพวกเป็นเครื่อง VTEC นะฮะรุ่น S ไม่ใช่รุ่น S สิรุ่น A นะฮะผมเรียกผิดเนาะถ้าเป็น Honda นะฮะจะเป็นรุ่น A นะฮะรุ่น A ก็จะเป็นเครื่อง iDSI นะฮะถ้าเป็น Honda City รุ่นก่อนๆตัว V นะฮะตัว V ก็จะเป็นตัวกลางๆนะฮะแต่ก็จะมี E ตัว V นะฮะตัว V เป็น V Airbag นะฮะ V ล้อแม็กอะไรพวกนี้ก็จะมีแยกย่อย ถือว่าเป็นรุ่นน่าใช้นะฮะรุ่น V ก็จะมีออปชั่น เยอะน่าดูอยู่ แล้วก็มาตัวรองท็อปนะฮะแต่ก่อนเรียกว่าตัวรองท็อปเป็นตัว SV นะฮะตัว SV คือจะออกแนวสปอร์ตนิดนึง ก็จะแตก แขนงขึ้นมานะฮะจากตัว V นะฮะจะเป็นเครื่อง VTEC แล้วก็มีชุดแต่งให้มีนู่นมีนี่มีเยอะให้เลยนะฮะของแต่งของอะไรนะฮะแต่ว่ารุ่น SV นี่ก็จะเป็นรุ่นที่แบบไม่มี Airbag ก็มีนะฮะเป็นรุ่น Airbag ก็มีนะฮะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมี Airbag มานะฮะตัว SV ที่เราเล่นนะฮะก็คือจะเน้นช่วงชุดแต่งไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าตัวมี Airbag ก็จะราคาเท่ากับตัวท็อปเลย เบาะเป็นสีดำนะฮะอันนี้คือเท้าความรุ่น City รุ่นก่อนๆนะฮะรุ่น ZX รุ่นอะไรพวกเนี้ยที่ไล่ลงไปนะฮะส่วนรุ่นท็อปจะเป็น EV นะฮะภายในจะเป็นสี เรียกว่า สีดำตัดสีครีม เบาะเป็นสีครีมนะฮะ ก็จะมี Airbag เบรก ABS ไม่มีชุดแต่ง แปลกนิดนึงนะตัวท็อปสมัยก่อนจะไม่มีชุดแต่งไม่มีอะไรให้เลยโดดๆเดียวๆแต่ออปชันนี้มาครบเป๊ะเลยนะฮะจะดูเหมือนรถธรรมดามากๆนะฮะไฟตัดหมอกก็ยังไม่มีเลย <coughs> แต่ทีนี้พอมาถึงรุ่นนี้นะฮะรุ่น i-VTEC นะฮะ Honda City i-VTEC ตัวท็อปจะ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าตัด EV ออกไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าในรายการที่ส่งเข้ามาในยอดจัดไฟแนนซ์ EV ไม่มีนะฮะไม่มีตัว EV สูงที่สุดคือตัว SV แล้วนะฮะ ผมก็เลยสันนิษฐานของผมเองเลยนะฮะว่าตัว SV คือตัวท็อปปัจจุบันของ City นะฮะของ City ก็คล้ายๆตัว ผสมนะฮะผสมระหว่างตัวสปอร์ตนะฮะกับตัวท็อปนะฮะก็คือออปชันนี่มาครบเลย และแถมชุดแต่งให้ด้วยนะครับ มีชุดแต่งด้วยมีไฟตัดหมอกมีครบทุกอย่างเลยนะฮะที่ รถมือสอง จะมีได้ในยุคนั้นเลยนะฮะ <coughs> ก็มาลองไล่คันนี้ก่อนเนาะคันนี้ก็มีชุดแต่งให้ไฟตัดหมอกให้นะครับ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์หลังเล็กน้อยนะฮะมีไฟมุมตัวนี้พับกระจกได้นะฮะเป็นกระจกไฟฟ้าปรับมองหลังไฟฟ้านะครับ <coughs> พิเศษนิดนึงคือคันนี้ก็จะมีล้อแม็กขอบ 17 นิ้วให้นะครับดิสเบรก4ล้อนะครับ ตัวไฟท้ายก็เป็นไฟขาวล่างนะฮะ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ เป็นเซ็นเซอร์แบบ <coughs> บอกระยะนะครับ บอกระยะคือก็จะไม่เป็นแบบทันสมัยเหมือนรุ่นใหม่ๆ สมัยเนี้ยเนาะที่มันเป็นกล้องเลยนะครับ แต่ก็ถือว่าโอเคนะ บอกระยะให้ก็หลายๆรุ่นตัวท็อปหลายๆยี่ห้อก็ยังเป็นบอกระยะอยู่นะครับ <coughs> ภายนอกของ Honda City โฉม i-VTEC นี้นะครับ ถ้าคะแนนอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะ คะแนนแบบประมาณว่า มี10เต็ม10อ่ะแต่ว่ารุ่นนี้ผมให้สัก 9.8 เลยนะฮะเกือบเต็มเลยนะเป็นเพราะ ดีไซน์ผมว่าดีไซน์ของ Honda ปียุคนี้นะฮะพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับ ว่าผ่านมาเป็น10ปีนะฮะ ก็ยังไม่เชยเลยนะฮะยังไม่เก่านะให้คะแนนเกือบเต็มเลยนะฮะ <coughs> ทางด้านหน้าก็เป็นไฟ เหมือน Honda Jazz นะฮะคล้ายๆ Honda Jazz แต่ว่าก็ แตกต่างกันอยู่สักนิดนึงนะฮะ ไฟเป็นไฟใสโคมดำนะครับ เป็นไฟใสโคมดำหลอดไฟยังเป็นหลอดไฟไส้อยู่นะฮะยังไม่เป็น LED นะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีสมัยนั้นยังไม่นิยม LED นะฮะ สูงสุดตอนนั้นก็น่าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะฮะแต่ว่าโปรเจคเตอร์ก็ ไม่ ใช้ในระยะสั้นๆนะฮะใช้ระยะสั้นๆก็คือ <coughs> มันดูดีนะแต่พอใช้จริงๆก็สู้ LED ไม่ได้นะครับก็ปัจจุบันรถยุโรปหรือว่ารถไล่ตั้งแต่รถตัวท็อปธรรมดานะฮะไปจนถึงรถสปอร์ตเลยนะฮะก็จะ ใช้ไฟ LED เทคโนโลยีที่ประหยัด ไฟประหยัดน้ำมันอะไรพวกนี้ฮะก็จะได้รับความนิยมสูงกว่านะครับ <coughs> ภายนอก ขาดตรงไหนอีกล่ะ ก็ น่าจะไม่ขาดแล้วเนาะที่เปิดประตูนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้มาเลยนะฮะเป็นโคมเนียมมาเลยใส่ให้ตามสไตล์ตัวท็อปเลยนะ มาดูภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องให้ดูแบบไหนดี ภายในนะครับ ภายในของรถ Honda นะครับ ของรถ Honda ต้องบอกเลยนะว่าผมเนี่ยเป็นคนชอบสไตล์การออกแบบของรถ Honda ค่อนข้างจะมากนะครับ เพราะว่า มันดูแบบ อวกาศอะดู modern นะฮะ ไม่ตกยุคเลยนะฮะดูความทันสมัยดูความอะไรของมัน แต่ก็ไม่ออกแนวเวอร์อลังการนะครับ ไม่ออกแนวเวอร์อลังการ คือก็ยังอยู่ในกรอบของการพื้นฐานการใช้งานเป็นหลักนะครับ นะก็จะไม่ติดขัดไม่เหมือนหลายๆยี่ห้อนะที่ออกแบบแบบ ฝรั่งฝรั่งหน่อยอะที่ตรงขั้นกลางตรงนี้มันจะสูงนะเวลาเรานั่งมันจะรัดเราตัวเรานะฮะมันจะอ้าขาไม่ได้อะพูดตรงๆอะเนาะ แต่ถ้าเป็นรถคล้ายๆ Honda Toyota เนี่ยจะเรียกว่าการออกแบบแบบUniversal Design นะฮะก็คือไม่ถึงกับ Universal Design หรอกมั้งเนาะก็คือเป็นแบบประมาณว่าใครก็ขี่ได้นะฮะตั้งแต่ผู้หญิงนะฮะเด็กคนตัวเล็กตัวใหญ่อะไรพวกนี้ก็ใช้งานได้นะครับ มาดูเดี๋ยวค่อยเจาะลึกกันเนาะมาดูคร่าวๆก่อนนะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับดูไฟฟ้า ค่อนข้างจะสวยนะฮะเป็นสีแบบ พรมข้างบนนะฮะก็จะเป็นสีไม่ออกขาวนะฮะก็จะออกคล้ายๆสีเทาอะผมไม่รู้ว่าเขาเรียกสีอะไรนะครับ แต่ก็จะเป็นเทาแบบเข้มๆนิดนึงนะฮะเทาเข้มๆนิดนึง แผงประตูก็จริงๆ แผงประตูนี่เป็นสีดำนะครับ แต่ว่าพอถ่ายออกมามันไม่ค่อยดำเท่าไหร่เนาะมันค่อนข้างจะสวยมากนะครับ เป็นสีดำแบบสะท้อนแสงได้นะฮะ ทีนี้มานั่งลองดูแล้วกันเนาะ ภายในของรถ Honda City นะครับ ก็จะค่อนข้างประทับใจผมเลยนะฮะผมเป็นคนค่อนข้างที่ชอบรถ Honda City Civic นะฮะ เป็นความชื่นชอบส่วนตัวเนาะ คันนี้นะครับเป็น แผงหน้าปัดแบบ Daylight นะฮะเดี๋ยวไม่แน่ใจ Daylight หรือเปล่าเดี๋ยวลองสตาร์ทดูก่อนนะครับ อ๋อเป็นแผงหน้าปัด Daylight เลยนะครับ แผงหน้าปัด Daylight คือเรา สตาร์ทรถไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือไม่ตอนไม่เปิดไฟหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ จะมีไฟขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับเป็นไฟขึ้นมาอย่างนี้เลยนะตอนกลางวันมันจะเปิดอัตโนมัตินะครับ ก็เป็นสีส้มนะครับแผงหน้าปัดเป็นกึ่งดิจิตอลนะฮะไอตัวนี้ก็ เป็นดิจิตอลบอกน้ำมันบอกความอัตราสิ้นเปลืองของมันนะฮะ แต่ว่าก็ยัง ตัวเข็มนะฮะบอกระยะทางบอกไอตัวเข็มรอบเข็มไมล์อะไรต่างๆนะฮะ ก็ยังเป็นเข็ม สไตล์ของ Honda ถ้าเป็น Civic นะฮะก็จะเป็นดิจิตอลแท้ๆเลยนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ เพราะว่าอย่างหลายๆท่านนะขี่รถสปอร์ตนะฮะพวกรถสปอร์ตพวกรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกึ่งดิจิตอลนะฮะก็จะไม่เป็นดิจิตอลทั้งหมดนะเพราะว่ามันดูแล้วมันความรู้สึกของการขับรถแข่งนะก็จะเป็นเข็มเป็นอะไรมั่งนะฮะ อันนี้ออปชั่นมาครบเลยนะครับเป็นตัวท็อป ของ City นะฮะ มีอะไรมั่งอันนี้ อันนี้พับกระจกไฟฟ้านะฮะเมื่อกี้ผมลืมเปิดเนาะเดี๋ยวลองพับมันขึ้นมามันก็จะเลื่อนออกไป เป็นพับกระจกไฟฟ้านะครับ ปรับมองหลังไฟฟ้าฮะแล้วก็เลื่อนซ้ายขวาแล้วแต่ว่าเราจะปรับซ้ายขึ้นปรับลงนะฮะของปรับกระจกมองหลังไฟฟ้านะฮะ ไอตัวนี้เป็นตัวล็อกกระจก คือ เวลากดปุ่มล็อกแล้วมันจะไออื่นจะใช้ไม่ได้ แต่ใช้ได้แค่อันเดียวก็คือตรงคนขับนะเอาไว้แบบเวลามีเด็กๆนะฮะแล้วก็กดปุ่มนี้ อันนี้กระจกไฟฟ้านะฮะกระจกไฟฟ้าก็จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงธรรมดา นะฮะ <coughs> ล็อกเป็น central lock แบบซ่อนเอาไว้นะฮะไอตัวนี้ ถามว่าผมโอเคกับการออกแบบตรงนี้ไหมนะผมค่อนข้างชอบเหมือนกันนะ เพราะว่า ผมมีลูกเล็กๆนะครับ ผมจะชอบแบบที่มันมีตรงเนี้ยอันนี้เด็กเด็กแบบเปิดยากนะฮะไอตรงนี้ก็เปิดยากนะ เด็กนี่เปิดยากมาก แต่ว่ามันมีของแบบหลายๆยี่ห้อ ที่ทำซ่อนไว้แบบ แต่ว่าเด็กเปิดง่ายนะฮะ อันนั้นไม่โอเคเลยนะฮะแต่ว่าไออย่างเงี้ยเด็กเห็นว่าอย่างเงี้ยนะใกล้ๆมือเด็กแต่เด็กเปิดไม่ได้นะ ผู้ใหญ่ก็ยังเปิดยากเลยเนี่ยผมก็ยังทำยากอยู่นะฮะ มาดูตัวอื่น <coughs> นะออปชั่นของรถ Honda City อันนี้เป็นเกียร์ shift หรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นเกียร์ shift นะฮะ อันนี้ผมยังไม่ได้ลอง น่าจะเป็นเกียร์ shift นะฮะ ก็คือเอาไว้ shift เกียร์อยากขับปุ่ม เรสซิ่ง นะฮะ ปุ่มแบบมันๆเลยอะไรเงี้ย อันนี้ที่ปัดน้ำฝน